โอ้ยทำไหนลูกจะตื่น โอ้ยสายแล้ว สายแล้วลูก ลูกตื่นได้แล้ว วันนี้ต้องไปวันเรียน
อะไรเนี่ยเช้าแล้วเหรอ
ใช่ต้องไปโรงเรียน
โอ้ยยังนอนไม่อิ่มเลยทำไมเช้าไวจัง
มันเช้าไวอยู่แล้
หนูขอนอนต่ออีกสัก10
ว
นาทีนะคุณแม
ไม่ได้
่
วันนี้ต้องไปโรงเรียน
โอ้ยหนูง่วงนอนจังเลยงั้นหนูขอหยุด1 วันละกัน
ถ้าไม่ลุกแม่จะตีนะ
ลุกก็ได้
ไปแปรงฟันอาบน้ำเลยนะเดี๋ยวแม่ไปเฝ้าที่ห้องน้ำ
อาบน้ำดีกว่า เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
แม่จะยืนเฝ้าตรงนี้นะ
โอเคครับ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำถูสบู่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 สระผมสระผม เสร็จแล้วครับคุณแม่
ไปแต่งตัว
ก็ได้ครับ แม่ครับ
อะไร
หนูแต่งตัวเสร็จแล้วครับ
โอเคต้องไปโรงเรียน
แต่หนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะแม่
ต้องไป
หนูขอหยุดอยู่บ้าน1 วันได้ไหม
ไม่ได้
แม่ใจร้าย ชอบบังคับให้ลูกไปโรงเรียนทุกวันเลย
มาแน่
แม่ขับดีๆสิ
โอ้ยนอนนิดนอนหน่อย
แม่อย่าเลี้ยวไปเลี้ยวมาสิ มันจะเกิดอุบัติเหตุ นั่นเห็นไหม แม่อะ
นั่นแม่ลุกได้เห็นไหม เป็นไรแม่
บอกแล้วให้ขับดีๆอย่าเลี้ยวไปเลี้ยวมา นั่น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  แม่ขับดีๆสิแม่เป็นอะไรเนี่ย
แม่นี่มันรถมอเตอร์ไซค์นะไม่ใช่รถยนต์
ก็ขับดีๆสิมันจะหกล้มเกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุได้ไง รถแว้นขนาดนี้ไม่ได้เหรอ
แม่ทำไมไม่ขับดีๆล่ะ โอ้ยตกคลองแล้ว โอ้ยแม่ อะไรของแม่เนี่ยแม่ขับรถเป็นไหมเนี่ย
ก็เงียบ ขับรถเป็นทำไมอยากเลี้ยวซิกแซกอะ
แม่ขับรถไม่เป็นแน่เลย วันหลังหนูจะให้พ่อมาส่ง แม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนนะให้หนูกลับด้วยนะ
ไม่ได้
หนูขอกลับด้วย
ไม่ได้
แม่หนูกลับด้วยสิ
ไม่ เดี๋ยวรีบกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวลูกมาเฮ้ย ลูกนี่ส่งนี่มีปัญหาจริงเลยนะ หน้านี่ ถึงบ้านสักที เดี๋ยวไปทำงานดีกว่า โอ้ยปิดผ้าม่านดีกว่า เดี๋ยวคนมาเห็นอีกว่าฉัน อยู่ในห้อง ปิดม่านก่อน
โอ้ยน่าเบื่อจังเลยอะไม่อยากเรียนหนังสือ เบื่อคุณครูแอบหนีกลับบ้านดีกว่า แอบหนีกลับบ้านไม่มีใครรู้หรอก กลับไปนอนเล่นเกมอยู่บ้านดีกว่า มีความสุขดี ไม่มีใครรู้หรอก นี่ไงถึงบ้านแล้ว เย้ ถึงบ้านแล้ว จูจี้แม่ฉันอยู่หรือเปล่า
อยู่ค่ะ
เหรอ
ใช่
อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวฉันจะแอบเข้าไปเล่นในห้อง
โอเคค่ะ เก็บกระเป๋าสิไปอาบน้ำ
เก็บกระเป๋าดีกว่า ขี้เกียจเปลี่ยนชุดละนอนเลย ว้ายนอนอยู่บ้านมีความสุขจริงๆเลย
โอ้ยได้ยินเสียงกระทืบเท้าตลอดเนี่ยทุกวันเนี่ยเมื่อวานก็ได้ยิน อาบน้ำดีกว่า น่าจะฝันเอง โอ้ยอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว
แม่
อะไร โอ้ย
พี่ชายอะแอบกลับมานอนอยู่ในห้องไม่ยอมไปโรงเรียน จูจี้เห็น
อีกแล้วเหรอต้องโดนตีซะหน่อย อยู่ห้องไหน
อยู่ในห้องนอนนั่นแหละเข้าไปเลย
ห้องนอนลูกชายใช่ไหม
ใช่
ลูกชาย
โอ้ย กำลังนอนสบายเลยแม่ได้ยินได้ยังไงเนี่ย
นี่ไม่ได้เปิดแอร์นะ แล้วห้องแม่เปิดแอร์ แล้วมาอยู่นี่ได้ไง
แม่รู้ได้ยังไงเนี่ย
ดูดิจูจี้นั่นแหละเป็นคนฟ้อง
โธ่จูจี้วันหลังจะไม่ซื้ออาหารแมวมาให้จูจี้กินแล้ว ฟ้องแม่อยู่ได้
แม่จะ เดี๋ยวแม่จะซื้อเองอาหารแมวเนี่ย
หนูขอหยุด1 วันนะแม่
ไม่ได้ มานี่ เดี๋ยวตีต่อหน้าจูจี้เลย มานี่ตรงนี้แม่จะตี10 ครั้งต่อหน้าแมวด้วย
โธ่แม่อย่าตีหนูเลยหนูขอโทษวันหลังหนูจะไม่แอบหนีกลับบ้านอีกแล้ว
ยังไงยังไงก็ต้องโดนที่หลังจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วครับ
มานี่นี่แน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 ่แม่บอกแล้วอย่า
หนูขอโทษครับหนูจะไม่ทำอีกแล้วครับ
หนี แม่บอกแล้วเวลาอย่าหนีโรงเรียนต้องโดนอย่างนี้แหละ
ทีหลังหนูจะไม่โดดเรียนกลับบ้านอีกแล้วครับ
กลับห้อง ล็อกประตูก่อน จูจี้หนูอยู่ตรงนี้นะจี้
โอเคค่ะ
ต้องไปหาพี่ชายแม่ล็อกประตู
วันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย